วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจัดงานบุญวันอาทิตย์ โดยมีคณะสงฆ์และสาธุชนทั่วโลกร่วมพิธีกรรมออนไลน์ผ่านระบบซูม ทั้งนี้ได้มีการถ่ายทอดสดจากศูนย์กลางพิธี ณ บริเวณด้านหน้ารัตนบัลลังก์ สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี โดยกิจกรรมภายในงานได้กราบอาราธนาพระครูปลัดสุวิทย์ สุวิชชาโภ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ นำสาธุชนทุกท่านประกอบพิธีกรรม และปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อ จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อหยุดใจ ผ่อนคลายจากความกังวล แสวงหาหนทางหลุดพ้นจากความทุกข์ โดยนำใจกลับมาตั้งไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ตามหลักวิชา เพื่อให้ใจของทุกท่านนั้นมีความสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส จากนั้นเป็นการประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยคณะท่านเจ้าภาพผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ได้แก่กัลยาณมิตรกิติภพ วงศ์โพธิพันธ์ นำกล่าวในภาคภาษาบาลี ส่วนทางด้านกัลยาณมิตร รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศิริกุล วิสุทธิเมธังกูล นำกล่าวคำถวายในภาคภาษาไทย จากนั้นคณะสงฆ์ให้พร เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ภาคบ่ายนะครับ พระอาจารย์ถาวรถาวโรครับ ได้เมตตาแสดงพระธรรมเทศนาเรื่องอานิสงส์กฐิน พร้อมทั้งแจ้งข่าวสารงานบุญ โดยเฉพาะการเลื่อนจัดพิธีทอดกฐินสามัคคีของวัดพระธรรมกาย จากวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน เป็นวันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตรงกับวันลอยกระทงนะครับ วันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง จากนั้นนะครับ ท่านก็ได้ถ่ายทอดถึงเรื่องราวอานิสงส์ของการทอดกฐิน ในทัศนะของโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยามาทบทวนให้ทุกท่านได้รับฟังกัน หลังจากนั้นครับ พระครูปลัดสุวิทย์สุวิชชาโภนะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนทุกท่านปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อ ก่อนที่จะได้อ่านทบทวนโอวาทอันทรงคุณค่า พร้อมแสดงปกิณกธรรมเพื่อชี้แนะหนทางแก่ยอดนักสร้างบารมี คุณผู้ชมครับ แม้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แต่การสั่งสมบุญที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็การสร้างบารมียังคงปฏิบัติต่อไป ภายใต้มาตรการของการเฝ้าระวังนะครับของทางกระทรวงสาธารณสุขโดยเคร่งครัด การปฏิบัติตามคำสอนครูบาอาจารย์นะครับ ก็คือทำใจของเราให้สบายนะครับ ทำใจของเราให้ผ่องใส จึงเป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นความสะอาดกายทำให้ห่างไกลจากโควิด แต่ความสะอาดของดวงใจจะทำให้เราสามารถรอดพ้นนะครับจากความทุกข์ทั้งปวงได้ในสภาวะการเช่นนี้นั่นเองครับ